สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Bally Ferio RS Channel นะครับ วันนี้เราก็มาที่ วัดเสมาธรรมจักรนะครับ วัดธรรมจักรเสมาราม เราก็จะมาเราก็จะมาชมพระพุทธไสยาสน์นะครับ ก็ อยู่กันที่อำเภอสูงเนินนะครับ ออกจาก ตัวเมืองมา น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบโลนะฮะ ก็ พุทธรูป พระนอน นะครับ ก็จะอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะกันครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปกันครับ วันนี้ก็ อุปกรณ์ขาดนะฮะ เนื่องจากหา memory card ไม่เจอนะครับ ก็เลยเป็นกล้องมือถือนะฮะ ก็อาจจะสั่นสั่นบ้างนะครับ นี่ก็ถอดรองเท้านะครับ ก็ อาจจะมีการป้องกันน้ำท่วมเป็นอย่างดีนะครับ ก็มี ตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ แล้วก็มีก่อ ตัวถุงทรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฐานที่ ขุดหรือเจอนะครับ วันนี้เราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ หลวงพ่อพระนอนนะครับ โชคดีทวีคูณนะครับ แล้วก็จะมีคำบูชานะครับ เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนครับ แล้วก็ เดี๋ยวไป ตรงนี้ก็จะมี ของนะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของหินต่างๆนะฮะที่เป็นหิน นะครับ เขาก็จะ เราไม่ให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนศีรษะนะครับกับข้างใน นะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราไป วัดกันต่อไปครับ หรือสถานที่ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ วัดที่หนึ่งครับ